หลายคนบอกว่า One Punch Man ได้งบทำตอนละ 1,000 บาทนะครับ ซึ่งผมบอกตรงๆว่ามันน่าจะเป็นไปไม่ได้นะครับผม ถ้าเกิดว่า 1,000 บาทเนี่ย ก็คือมึงเอาแส้ฟาดไปแล้ว มึงไม่ได้แบบ <laughs> ถ้าบริษัทบันไดนะครับผม งบเขาก็ไม่น่าจะน้อยๆอยู่แล้วนะฮะ หรือว่าแม่งเอางบไปลงกับเรื่องกาชา 99 หมดวะ <laughs> ผมฟังเพื่อนเล่ามาก็คร่าวๆประมาณว่ามีตัวของทวิตเตอร์ท่านหนึ่งน่ะแปลว่าแบบเหมือนเชฟท่านหนึ่งอะทำซูชิ 1,000 บาทอะไรประมาณนี้แหละ แล้วเสิร์ฟให้ แล้วคนก็แบบประมาณว่าแบบ เฮ้ย มันได้แค่ 1,000 บาทเนี่ย มันได้ประมาณนี้นะ แล้วทีเนี้ยก็มีคนเอาทวิตนั้นมาแปล ซึ่งผมไม่รู้ว่าอะไรมาจากต้นเหตุไหน เขาเอามาแปลประมาณว่า เฮ้ย One Punch Man ได้งบตอนละ 1,000 บาท เป็น clickbait มันทำให้ตัวของเรื่องนี้กระจายไปทั่วเลย เด็กๆทุกคนก็ได้รับสารไปผิด แล้วก็เอาไปกระจาย เฮ้ย One Punch Man ได้ตอนละ 1000 พี่ มึงจะไปหวังอะไรเยอะแยะ ซึ่งผมบอกเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าตอนละ 1,000 บาทจริงๆอ่ะ เป็นไปไม่ได้ <laughs> เพราะให้เอาจริงๆอนิเมะที่เราดูอยู่ทุกตอนนะครับผม ตอนละล้านบวกทั้งนั้นเลยนะครับ ไม่บวกค่าการตลาดหรืออะไรพวกนี้อีกนะครับผม ถึงเป็นอนิเมะที่แบบทำภาพมาแย่แค่ไหนยังไงก็เกินล้านทุกตอนครับผม ผมไม่ได้มีประสบการณ์เป็น animator หรืออะไรพวกนี้ ผมไม่ได้รู้เรื่องอะไรพวกนี้มาก แต่ว่าตัวของตอนแต่ละตอนมัน 1,000 บาทบวกอยู่แล้วนะครับผม ส่วน animator เนี่ยจะมีเงินเดือนอยู่ประมาณ 40,000 บาทมั้ง ถ้าเกิดว่าต่ำสุด ถ้าเกิดว่าเท่าที่ผมได้ยินมา ถ้าเกิดว่าเอาไปถามเพื่อนว่าแบบเนี้ย เฮ้ย มึง 1,000 บาททำแอนิเมชันระดับ One Punch Man ให้กูหน่อยอะไรเงี้ย มันคงจะได้แค่แบบแช่เฟรมแล้วก็แบบทำท่าขยับปากให้จริงๆอะครับผม แล้ว 1,000 บาทนั้น 3 วิจะได้ไหมก็ยังไม่รู้เลยนะครับ ให้ผมพูดตรงๆ One Punch Man อะมันเรารอมา 6 ปีนะครับผม และสตูเก่าอะทั้งสองภาคอะมันทำไว้ดีแบบดีมากๆ มาตรฐานมันสูงลิบเลย แล้วพอมาตัวของภาค 3 เนี่ย แล้วมันมีแช่ฟงแช่เฟรมอะไรพวกเนี้ย มันทำให้คนดูอย่างเราอะรู้เลยว่าแบบ อื้อหือ พี่ 6 ปีกูนะเว้ย แล้วงบมึงอะไรจะรีบไปไหนเล่า คือมันเป็นอนิเมะที่เรารอตั้ง 6 ปีเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าผมรออีก 4 ปีเนี่ยก็คงจะไม่เป็นไรหรอก ถ้าเกิดว่าพี่ขยันหน่อยนะครับ แต่จริงๆอ่ะ 2 ปีนี่ก็คือแบบเต็มสูบแล้วสำหรับเรื่อง One Punch Man ที่ดังขนาดนั้นนะครับ ใช้เทคนิคชั้นสูงกับ Property Perfect ไปแล้วก็ดึง <laughs> ผู้กำกับเฮนไตมานะครับผมก็คงจะมีเรื่องบ่นแค่นี้แหละครับ คลิปนี้ก็จะเป็นตัวของคลิปแบบพูดยาวซะมากกว่านะครับผม ถ้าเกิดว่ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครมีอะไรอยากจะมาแชร์ก็มาแชร์ได้ แต่ส่วนใหญ่ก็คืออยากจะมาแก้ข่าวเรื่องว่าเมะตอนละ 1000 น่ะมันเป็นไปไม่ได้จริงๆนะครับผม ชั้นสูง Property Perfect